เตรียมอาหารเตรียมห้องไว้ให้ละ
ให้ผมสบายเลยนะ
ห้องเชือดนึงอ่ะ
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยครับพี่
อิ่มยัง พร้อมยัง
จริงๆพี่ฟ้า
พร้อมโดนยัง ก็องค์ละ300,000 5 องค์ก็ 1.5 ล้าน
โอ้
ราคาตลาด
เขาต้องดูสภาพพระด้วยพี่ฟ้า
ก็นี่สวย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 เอ็มอย่ามาสวย
ให้ดูแล้ว ก็รู้ว่า
ไม่เอาไม่ให้ดูไม่ให้ถ่ายถ้าจะเอาก็เอาห้ามถ่าย
มันไม่ถ่ายแค่ตรงข้างหลังมันล่นแล้วขยายดู
ไม่ ห้ามถ่าย
ผมขอต่อองค์ละ10,000ได้ไหมเป็น190,000 ส่วนอันเนี้ย150,000เนี่ยผมซื้อไม่ได้ผมซื้อให้100,000
ครับ ครับ
หมดเนี่ยมันก็จะเป็น1,480,000 บาท โอเคไหมฮะ
ไม่โอเค ไม่ขายครับ
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้นะฮะอยู่ที่ร้านนะครับก็กำลังจะออกไปเช่าพระนะฮะคือมีพี่ชายท่านหนึ่งนะฮะเขาส่งรูปพระมาแล้วก็เราคุยกันเป็นระยะเวลาน่าจะหลายๆเดือนเลยนะครับเรื่องของเวลาเนี่ยเขาไม่ลงตัววันนี้เนี่ยน่าจะเวลาลงตัวแล้วก็เวลาได้กันละนะครับเจ้าของพระเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเช่าพระนอกสถานที่นะครับและเจ้าของเขาก็จะเลี้ยงอาหารผมด้วยเขาบอกว่ามาเช่าพระที่ร้านนี่แหละเดี๋ยวมากินข้าวเอาทีมงานมาด้วยเดี๋ยวผมเลี้ยงเองวันนี้ก็เลยจัดหนักเลยนะครับก็เลยบอกว่าขอปิดร้านก่อนได้ไหมบอกได้ปิดร้านแล้วก็มาเลยแล้วกัน วันนี้นะฮะตั้งแต่ตอนเช้านะครับผมยังไม่กินข้าวเลยฮะผมกะว่าจะไปกินที่นู่นนะครับเอาให้คุ้มนะฮะพระเนี่ยได้เช่าหรือเปล่าไม่รู้แต่สิ่งที่รู้คือได้กินอาหารฟรี คุณเม้งครับ
ครับ
ทำอะไรครับ
อ๋อเตรียมอุปกรณ์
โอ้โหคุณจะไปเผาใครฮะ กินข้าวยังครับ
ยังครับ
ผมบอกทีมงานว่าอย่าเพิ่งกินข้าวกันคุณเม้งกินยังฮะ
ยังครับ
วันนี้จะไปไหนฮะ
รู้ว่าได้กินข้าวฟรีแน่นอนวันนี้ครับ
โอเคครับวันนี้คุณเม้งไม่ได้ไปนะฮะ
อ่ะ
ไปซื้อข้าวกินเองไอพี่กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยโอ้โหทั้งวันเลยวันนี้
วันนี้เดี๋ยวไปเลย
ล้างท้องรอเลยครับ
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยวันนี้เนี่ยเราคุยกันว่าห้ามกินข้าวจะไปถล่มร้านอาหารพี่เขานะครับรักมึงกินข้าวยังเนี่ย
กินไปนิดหน่อยครับ ตอนเช้า
โอ เคฮะเฟซก็ชัดเลยเอางี้กินไม่กินไม่รู้แต่วันนี้โดนผมแน่นะฮะผมกินข้าวฟรีอ่ะเดี๋ยวรอคุณเม้งรอน้องๆเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงร้านเราปิด6 โมงเย็นนะครับปิดปึ้งเราก็จะเดินทางไปเลยแต่บอกก่อนนะครับต่อให้พี่เนี่ยจะเลี้ยงอาหารผมฟรียังไงก็ตามนะฮะไม่มีผลกับราคาพระนะฮะยังไงผมก็จะต้องไปบู๊ไปลุยหน้างานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพระ กับของฟรีเนี่ยแยกกันนะครับนะเราคุยกันก่อนนะฮะอย่าเอาอาหารมาล่อผมนะผมไม่หลงกลหรอกอ้าวทีมงานพร้อมยังครับ โอ้แต่งตัวซะหล่อเลยเอาไป ลุย โอเคครับตอนนี้ถึงร้านอาหารร้านอะไรครับร้านโฮชิครับจริงๆต้องบอกว่าร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมีทั้งหมด7สาขาแหมวันนี้เหมือนมาโปรโมทร้านให้เขาเลยไม่โปรโมทได้ไงวันนี้มากินฟรี
ครับ
ถือไมค์เลยคุณเม้ง
ครับผม
วันนี้เอาทีมงานมาถล่มนะฮะกะมากินให้จุกเลยนะครับพี่ฟ้าบอกว่าเลี้ยงข้าว บอกว่ามาเลยเอ็มมากินกันก่อนเลยเรื่องพระไว้ที่หลังข้าวไม่กินเลย
ครับ กินแต่ก๋วยเตี๋ยวครับ
วีกินข้าวยัง
วันนี้ยังไม่กินเลยล้างท้องมาเรียบร้อยครับ
ข้าวไม่กินกินแต่เบียร์
ครับครับกินแต่เบียร์
ตามนั้นเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพระพี่ฟ้านะครับร้านอาหารโฮชินะฮะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับมีทั้งหมด7สาขานะฮะก็จะมีสาขาพระราม9สาขาบางนาริเวอร์ไซด์นะครับเซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลพระราม3แล้วก็ที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับและก็ที่นี่นะฮะสาขาพระราม6นะครับไปเลยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับ ฮะพี่ฟ้าชี้เลยวะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ฟ้าครับขออนุญาตปิดไมค์ฮะปิดตรงนี้แล้วกันพี่นี่เลยฮะ
แล้วปิดตา
อ๋อขอโทษฮะ
ผีได้ไงอ่ะถูกต้องแล้วว่ะเอ็มไอ้งี้ไม่ถูกต้องแล้ว
ผมเด็กหงครับพี่ แค่วันนี้มาเนี่ยผมก็นั่นแล้วโดนพี่ฟ้าแล้วเจ้าของร้านอาหารโฮชินะครับอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
เตรียมอาหารเตรียมห้องไว้ให้ละ
ให้ผมสบายเลยนะ
ห้องเชือดนึงอะ
ฮะพี่ฟ้า
พร้อมพร้อมพร้อมมากวันนี้พร้อมมาก
ผมกลับบ้านทันนะพี่
ลิเวอร์พูลชนะแมนยูเท่าไหร่นะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูบอลครับพี่ช่วงนี้นอนดึกแน่ทำงานฮะ
อ๋อ 7-0 7-0 ใช่ไหม
อะไรนะพี่
7-0ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ยินครับพี่
เดี๋ยววันนี้จะเอา07ตัวจากเอ็มเหมือนกัน
07ตัวหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน
07 ตัว
ล้าน พี่ฟ้ามีแค่7ล้านเองนะ7 สาขา
ค่ะ โอ้ยมานะมากกว่านะมากกว่านะ
เอางี้ไปดูพระก่อนดีกว่า
อ่ะเชิญเชิญ
อาจจะวันนี้ต้องให้พี่ฟ้าดูแลนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูพี่ฟ้ารีบๆไงไม่รู้นะฮะเหมือนมีแผนอะไรอยู่แน่เลย
อันนี้เป็นห้อง VIP อยากได้ความเป็นส่วนตัวเราก็จะมีห้อง VIP ให้
อ๋อนี่
3ห้อง นะ
เป็นห้อง VIP นะครับ
สำหรับสาขาพระราม6นี่นะครับ
อุ้ยมีหลายห้องเลยพี่ฟ้า
มี 3ห้อง
V1 V2 V3
เข้าไปดูกัน
ครับจะเชิญเลยฮะ พี่ฟ้านี่จัดเตรียมมาเลยกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7พอไหมเนี่ยวันนี้เรามา6คนนะฮะดูพระก่อนไหม
กินก่อน
กินก่อนนะฮะ
เอาให้อิ่มท้อง จะได้อ้วก <laughs> จะได้แน่นเต็มที่หน่อย
วันนี้ก็เบาๆมือน้องเอ็มหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเรามาดูกันพ่อ
ครับผม พี่ฟ้าเนี่ยเก็บพระมานานแล้ว
แต่รุ่นพ่อรุ่นอะไร
เป็นมีพระเอาเก่าเก็บไว้ด้วย
ใช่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 
โอเคครับนั้นเดี๋ยววันนี้
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เอาแล้วกินข้าวแล้วจะดูพระ
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
พอกินอิ่มแล้วเขาเนี่ย
<laughs> พี่อยากให้ลองข้าวร้านพี่ข้าวร้านพี่นี่ถ้าเรากินแล้วไม่ติดใจนี่มาเตะพี่ได้เลย
เอางี้ข้าวไม่ติดใจหรอกผมติดใจพี่ฟ้าเนี่ยแหละเพราะผมจะดูพระพี่
เรื่อง อ่ะเดี๋ยวหยิบมาให้ดู
โอเคครับ
เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวรอพี่ฟ้าไปหยิบพระก่อนโอเคฮะเมื่อกี้พี่ฟ้าพาผมเดินมา พอผมเงยหน้าขึ้นไปโอ้โหอยู่ใต้คาน นี่มาถึงผมก็โดนพี่ฟ้าเล่นของเลย ฮวงจุ้ยไม่ดีตรงนี้ผมไม่นั่งนะ ตรงนี้ผมไม่นั่งนะนี่ผมนั่งตรงนี้เลยหัวโต๊ะ นั่งหัวโต๊ะฮะเพราะว่าเมื่อกี้พี่ฟ้ามาถึงดันผมมายืนตรงนี้นะไม่น่าผมเหมือนโดนกดทับนะครับนี่พี่ฟ้ามาถึงก็เล่นของเลยเดี๋ยวนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ที่ผมทีมงานตรงไหนก็ได้แต่อย่าไปนั่งใต้คาน
เป็นอีนานิวะออนเซ็นนะคะ ลูกค้าจะมีปลาดิบวางข้างบนนะคะ เวลาทานลูกค้าคลุกได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีไข่ออนเซ็นด้วย
อ๋อ
สามารถทานได้เลยค่ะอันนี้
ครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็นเอ็นกาวะแซลมอน roll ค่ะ ลูกค้าทานคู่กับ ซอสเลมอนข้างบนค่ะลูกค้า
คือสวัสดีพี่เอ็มก่อนนะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเชฟบอยนะครับเป็น
ครับ
FC พี่อยู่
ผมขอบคุณมากครับ
ครับผมดูรายการพี่บ่อย
วันนี้ผมมาเช่าพระพี่ฟ้า ไหนๆพี่ก็เป็น FC แล้วเดี๋ยวช่วยต่อราคาพระให้หน่อย ได้ไหม
พี่ฟ้าเพิ่งแกล้งผมอยู่เมื่อกี้
รอ
<laughs> ขออนุญาต present อาหารนะครับ
ครับผม
เซตแรกตัวนี้เป็นเมนูประจำฤดูร้อนของเรานะครับตัวนี้ผมออกแบบเองเมนูนี้คือโตเกียว summer set นะครับ
โอ้โห
หลักๆจะเป็นแซลมอนเลย
ครับผม
นะครับตัวแรกจะเป็นตัวซูชินะครับมาเป็น roll ซูชิก็จะมีเป็นหน้าธรรมดานะครับหน้า
ครับ
burn ซอสไซเกียวตัวนี้จะออกเค็มหวานหน่อย นะครับแล้วตัวนี้เป็นเมนไตโกะซอสนะครับเป็นซอสที่ทางร้านเราคิดค้นขึ้นเอง
ครับผม
นะครับมีความมัน เค็มหน่อยตัวนี้เป็นกุงกังครับแซลมอนกุงกัง
ครับ
ธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าเรา top อิกุระให้แล้วก็เป็นท้องแซลมอนนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ทีเด็ดก็คือตัวซาชิมิ
ครับ
นะครับผมเสิร์ฟเป็น2 texture ตัวนี้ burn ไฟไม่ burn ไฟ
ครับ
นะครับคลุกด้วยผงอาโอโนรีเป็นแซลมอนสับผสมซอสสุกเฉยๆ
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับตัวนี้จะมีความหอมหน่อยนะครับ
อ๋อกินคู่กับสาหร่าย
ใช่ครับผมเถิบมานะครับตัวนี้เป็นมันปู
อ๋อ ครับ
นะครับ signature ของโฮชิ นะครับผมมันปูตัวนี้ไปได้สูตรมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
ไม่เชิงว่าสูตรทั้งหมดเราเอามาพัฒนาปรับปรุง
ครับผม
นะครับ ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นข้าว ตัวใหม่
ครับ
นะครับที่ทางร้านเราเพิ่งปรับปรุงมานะครับ ข้าวตัวนี้แพงมากปลูกได้ปีละครั้งที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ความหมายก็คือรักและพบ
อ๋อ
ความหมายดีนะครับ
ครับ
ถัดมานะครับ
ครับผม
หัวปลาต้มซีอิ๊ว
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเหมือนกัน
ผมทานได้ยัง
ประมาณนี้ครับนาย
ทานได้เลยนะ
ทานได้เลยครับ
หิวแล้ว อือหือ
เอาสั่งอะไรเพิ่มไหมเราดูเม
คือจะบอกว่าบรรยากาศห้องเขาดูแบบ ดูอึมครึมมากเลยฮะเวลามาเช่าพระแบบนี้เหมือนจะโดนแบบโดนเชือดอะไรอย่างนี้เลยใครดูหนังก็ปิดประตูตีแมวว่าเหมือนเลยเนี่ยเข้ามาปิดห้องเนี่ย
เรียบร้อย
แล้วก็ให้กินพอกินอิ่มแล้วก็โดนเชือด
เป็นไง
ครับครับพี่ฟ้า
อร่อยไหม
อร่อยครับพี่
อิ่มยังพร้อมยัง
จริงๆพี่ฟ้า
พร้อมโดนยัง
อย่างนี้พี่ถ้าสมมติเราไปดูข้างล่างได้ไหมเพราะว่าตรงนี้มัน
เอาทำไมอ่ะ
เหมือนมันดูอึดอัดอย่าไปรู้พี่
ได้ไปข้างล่างก็ได้
ไปข้างล่างอ่ะ
ก็เดี๋ยวกินสักพักแล้วเดี๋ยวลงไปสัก3 ทุ่มร้านปิด
โอเคครับพี่นั้นลงไปข้างล่างนะพี่นะโอเคครับ
นะ เดี๋ยวเจอข้างล่างเดี๋ยวเจอข้างล่างพี่รองล่าง
ครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อะไรวะ
เอางี้ฮะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันก็ ลงไปดูพระข้างล่างด้วยแล้วเดี๋ยวไปกินต่อข้างล่างอันนี้คือเรากินหมดไป1เซตแล้วนะไปเลยไปลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวไปกินต่อ อันนี้คือที่จะปล่อยนี่เป็น4กล่องนี้เหรอครับพี่หรือ
ให้ดูใครบอกจะปล่อย
อ้าว
ถ้าราคาไม่ดีก็ไม่ปล่อย
แต่วันนี้มาบอกจะปล่อยพระน้องมีของดี
ก็ถ้าน้องดูแล้วชอบก็มาเดี๋ยวมานั่งดูราคากัน
ครับ ให้ดูก่อน
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
คือหลักๆคือให้มากิน
ใช่
แล้วก็ให้ถ่ายบรรยากาศร้าน
ใช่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 
แล้วพระดูทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
เช่าหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
โอ้โหสุดยอดเลยใจป้ำมาก
แหมเรารู้จักกันมากี่ปีเอ็ม
ก็เจอพี่ฟ้ามารู้จักมา14 ปีครึ่งมาพี่
นานไป
ขอโทษครับ
นานไป
น่าจะตั้งแต่โควิดอะพี่
ก็3-4 ปีนะ3-4 ปีได้แล้ว
เอางี้เลยพี่ใครพาพี่เข้าสู่วงการพระดีกว่าฮะทวงบุญคุณกัน
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อ๋อไม่ใช่ผมนะโอเคฮะโอเคนั้นเปลี่ยนเรื่องคุยครับไปดูพระต่อเลยฮะ
จริงๆก็เอ็มก็เป็นหนึ่งในนั้นเอ็มก็เป็นหนึ่งในนั้นน้องก็เป็นหนึ่งในนั้นวันนี้เห็นน้องมาทานที่ร้านที่ก็เลยเอาพระที่เก็บไว้แล้วก็บางอันก็ปล่อยได้บางอันก็ไม่ปล่อยหรอก
อ๋อ ครับผม ครับ อ๋อในนี้คือมีปล่อยกับไม่ปล่อย
อันนี้แค่ part แรกนะ
โอ้โหนี่พี่มีพระเยอะ
ถ้าอยากดู part แบบเทพๆเนี่ยก็ต้องมาอีก
อ๋อ
มาให้พี่เลี้ยงอีก
เอาดีดีฮะเพราะว่าผมก็มา
อ๋อจริงๆวันนี้มีของให้ด้วยนะ
เจ อพี่ฟ้าที่ไรก็อิ่มนะครับแล้วก็มีความสุขกลับบ้านประจำนะฮะ
จริงวันนี้มีของให้ด้วยนะเฟิร์นพี่ไปดูแมตช์70มาไงเอาของฝากทีมกลางตารางมาให้
อุ้ย ไม่อยากรับเลยไม่ได้ยินด้วยพูดถึงเรื่องอะไรขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอ้นี่เป็น เนคไท
ไม่ใช่ฟูลิไท
ดีนะฮะหงนะครับตอนนี้ปีกหักครับ
ก็เห็นช่วงนี้ออกรายการบ่อย
อ๋อครับ
ก็น่าจะมีอะไรที่มันแบบ
อ๋อผูกเนคไทใช่ไหม
แสดงตัวตนหน่อย
อ๋อครับอุ้ยนี่อะไรอ่ะพี่อุ้ยเดี๋ยวนี้มีฉายาวงการพระด้วย
อ๋อไม่
พี่ฟ้าสาธรเม้งมีตา
แมงอะไรนะ
ฟ้ามีตาเม้งมีตาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่ฟ้ารอนาน
เอากล่องไหนก่อน
เอางี้เอากล่องที่จะเช่าอ่ะพี่วันนี้มาแล้วต้องมีได้เสีย
โชว์ก่อน
ไม่โชว์แล้วดูพระก่อน
โชว์เดี๋ยวเอาหลวงปู่เลยก่อน
ผมรู้พี่ฟ้าเนี่ยชอบหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมเอาหลวงปู่โต๊ะก่อนดีกว่าเอาทางผม
เอาปู่โต๊ะก่อน
มานะฮะ
ปู่โต๊ะก็เอามาไม่เยอะหรอกครับเอาที่มันแบ่งปันให้ได้เนาะ
นี่นะเป็นชุดที่พี่ฟ้าจะมาให้ดูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามีองค์ไหนอะไรยังไง และมีโอกาสเช่ากันได้ไหมนะฮะ มหาเสน่ห์ใบลานพี่ฟ้าโอ้โหพี่พระมี 3,000 องค์ อยู่กับพี่แล้ว 5-6 องค์
อยู่กับพี่30กว่าองค์อยู่กับพี่30กว่าองค์
มี30กว่าองค์เหรอฮะ โอ้โห อันนี้คือส่วนหนึ่งสวยๆอยู่ที่บ้าน
อันนี้สวยไม่สวยเราเก็บ
ไม่เชื่อฮะ พี่ฟ้าเช่ามาในช่วงราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างครับ
ไม่ถึงแสนนะ
จนทุกวันนี้ก็แสนหน่อยๆ
เช่าตั้งแต่ไม่ถึงแสนเดี๋ยวนี้มันก็200,000 300,000
จริงๆมันขึ้นอยู่ความสวยด้วยพี่ฟ้านี่นะครับมหาเสน่ห์ใบลานพี่ฟ้ามีเก็บอยู่50องค์ใช่ไหมเมื่อกี้กี่องค์นะ
30ครับ
30องค์
อยากได้50เหมือนกัน
มีเก็บ30องค์พระสร้าง 3,000 โอ้พี่
ก็1% ไง
เก็บเยอะมากนะ
1% ไง
แล้ววันนี้เนี่ยที่พี่เขามีอยู่นะฮะเป็นพระที่เขาคัดออกมาสวยๆแต่เขาเก็บไปแล้วที่
คัดสวยๆมาให้
เอางี้ผมให้กล้องดูดีกว่า
เอาดูเลย
ผมถ่ายรูปเลยเดี๋ยวเป็นพยานว่าวันนี้เนี่ยผมพูดความจริงไหมก็รู้ว่า
ไม่เอาไม่ให้ดูไม่ให้ถ่ายถ้าจะเอาก็เอาห้ามถ่าย
ไม่ถ่ายแค่ตรงข้างหลังมันล่นแล้วขยายดู
ไม่ ห้ามถ่ายห้ามถ่ายห้ามถ่ายให้ดูองค์ละ10 วิห้ามดูเกิน
โอเค
ให้ดูองค์ละ10 วิ
นี่มีด้านหน้านิดนึงดูพระกับพี่ฟ้านะครับก็ใช้เวลาสนทนานานนิดนึงนะฮะเพราะว่าพี่ฟ้าเวลาพูดถึงเรื่องพระมากไม่ค่อยได้ แกก็จะแบบเคืองนิดนึงหาว่าไปสวดพระพี่เขาอะไรเงี้ยแล้ววันนี้มาถึงถิ่นพี่เขานะฮะและไปกินข้าวเขาแล้วด้วย
ก็เป็นเซียนพระ เป็นเซียนพระไม่ใช่นักร้องนั่งสวด
อ๋อโอเคฮะ พี่ฟ้าเราก็พูดในเรื่องของพระตรงไปตรงมาพี่มหาเสน่ห์นะผ่านไป3องค์แล้วฮะ5องค์นี้ผมจะรอดไหมเนี่ย ในนี้มันจะมีตลับทองอยู่3ใบซึ่งตลับทองเนี่ยก็มีหนาบ้างบางบ้างแล้วแต่แล้วก็มีกรอบทองซึ่งเป็นกรอบธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับ ทองเก๊หมดอ่ะ
ฮะ5องค์เนี่ยพี่ฟ้ามีตัวเลขอยู่ประมาณเท่าไหร่อาจจะถามก่อน
เอาล่าสุดที่ขายอะไร
มหาเสน่ห์เนื้อใบลานเนี่ยถ้าสวยๆองค์หนึ่งเนี่ย200,000 300,000 ขายได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าสภาพหย่อนลงมาเนี่ยก็จะลดหลั่งลงมาเพราะว่าสวยๆเนี่ยหายากเกสรสวยหาง่ายกว่า
ง่ายหาง่ายสวยก็องค์ละ300,000
5
5 องค์ก็ 1,500,000
โอ้
ราคาตลาด
เขาต้องดูสภาพพระด้วยพี่ฟ้า
ก็นี่สวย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 เอ็มอย่ามาสวย
ให้ดูแล้ว อันนี้ไม่ได้ส่วนนี้พูดความจริงเลยบอกต่อหน้ากล้องเลยก็ได้นะครับเพราะว่าพระเนี่ยชุดเนี่ยบางองค์เนี่ยขายได้200,000กว่าบางองค์ขายได้แสนกว่านะพี่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า5องค์รวมกันเนี่ยถ้าเราตี200,000บ้างแสนกว่าบ้างมันไม่ถึงล้านไงพี่อันนี้แจ้งก่อน
แสนกว่าถ้ามีเอามานะ เดี๋ยวพี่เช่าหมดเลย
อันนี้เป็นจัมโบ้2เนื้อผงธูปใช่ไหมฮะ
น่าจะใช่ครับอย่าถามเรื่องพาพี่มากพี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
จับเบาๆดิ
โอ้ครับครับครับพี่ครับโทษนะฮะ ต่อไปนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเกสรแต่องค์นี้เนี่ยเป็นโซนชั้นน้ำมนต์นะครับ ผมดูนะผมดูพระนะ
ไม่ต้องให้เขาเห็นมากสิมันบาง
ตรงนี้มันเนื้อมัน ไม่ผมให้พี่ดูด้วยไงเนี่ยดูดิพี่เห็นพี่เห็นไหม
ไม่ได้ว่าอะไรนี่
มีอ่ะมันมีจุดที่มันเห็นนะแล้วเวลาผมไปปล่อยลูกค้าถามคุณเอ็มครับตรงมุมนี้โดนอะไรมาครับแล้วให้ผมตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็พระสมบูรณ์ก็องค์ละ400,000
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
แต่โมสองเกสรก็200,000นะ
ผมวางก่อน
เอาวาง
ผมดูผมพอที่จะกะเกณฑ์ราคาพระ อันนี้ปลดหนี้ยันนะเนื้อใบลาน ขอราคาดีกว่าพี่
อยากได้เท่าไหร่ ตรงนี้สวย
ผมก็ไม่อยากไปพูดองค์พระเยอะเดี๋ยวพี่ฟ้าก็หาผมสวดสวดสวดแล้ววันนี้ก็ไม่จบอีกปลดหนี้ยันนะอันนี้พี่ฟ้า
เอายันนะเหรอพี่ไม่รู้พี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เมื่อกี้พี่ส่องแล้ว
พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องพระ
โอ้แต่โอ้พี่ฟ้าอย่าจับบ่อยนะพระมันจะมัน
นี่เราจับแบบมันนะเนี่ยมันก็ต้องซื้อละ 150,000 จบเลยวาง
อุ้ย มาเดี๋ยวนี้มาซื้อ เอาวางก่อนเลย
150,000วาง
วันนี้ท่าทางจะกินข้าวฟรี
ตรงนี้ชอบไหม
ไม่กล้าถามราคา
มี100 องค์เลยนะในโลกเนี้ย
อันนี้มัน300,000 กว่านี่พี่
อะไรนะ
300,000 กว่า
อะไรนะ
300,000 กว่าปะ
อะไร300,000 กว่า
องค์เนี้ย
ขาย300,000 กว่าเหรอใครมีเอามาให้ผมได้นะ
อ๋อนี่นะคณะตะกรุดเงินทองพระเขาสร้าง100 องค์อุ้ยองค์นี้
ไม่สวยอีกไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ไม่ใช่ แต่พระเขาอาจจะมีจับมาบ้าง
นิดนึงนิดนึง
ไปพูดอะไรเยอะไม่ได้นะพี่ฟ้าเขาดักทางผมหมดแล้ว อันนี้เท่าไหร่พี่
จริงองค์นี้พี่เช่ามานานละ
กี่ปีแล้วพี่ อ๋อโควิดก็ประมาณ3
ช่วงโควิด
ปีเมื่อ3 ปีแล้วรุ่นนี้ก็อยู่100,000 ถึง 150,000มีตลับใบหนึ่งให้ 30,000 180,000
ประมาณ
ก็ถ้าขายคูณ2ก็ 360,000 บาท
ใครเขาคูณ2ก็ต้องคูณ4แล้ว เอ็มอยากได้เท่าไหร่
จริงๆถ้าอยู่สักประมาณ 350,000อุ้ย ทำไมทำหน้าไง
400,000ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่าดูทั้งหมดก่อนดูภาพรวม
แกะดูข้างในก่อนได้ไหม
ได้เชิญ
อันนี้อะไรฮะ
อะไรมองไม่เห็น เฮ้ยองค์นี้พิเศษเคยเห็นหรือเปล่าเอ็มคุณเป็นเซียนพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเคยเห็นอย่างนี้เปล่า
เป็นเหรียญพระศพฟางฮะอ๋อพระเขาเลี่ยมพลาสติกมาแล้ว
ใช่ดิทำไมอ่ะ
โหแล้วผมจะดูสร้างเครื่องดูมีสอดตะกงตะกรุดใหม่หรือเปล่า
เอาต้องลุ้นกันบ้างดิชีวิตอ่ะโอ้จะมา
เอ้า ผมซื้อราคาเต็มข้อเลยมานั่งลุ้นอะไรล่ะพี่ฟ้า ก็ตลาดมา หายจากโควิดไปก็งานร้านพี่ฟ้าก็แบบลูกค้าเต็ม
ก็หลายๆอย่างจริงๆจริงๆร้านนี้พี่หุ้นกับเพื่อนๆทำไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียว
ด้วย อ๋อ ครับสรุปคือเหรียญนี้พิเศษไงครับ
มันมีโค้ด
แล้วคือโค้ดเลยพี่เห็นแล้วมันแล้วเป็นโค้ดของใครอ่ะโค้ดอะไรอ่ะ
เลข9 เลย ไม่รู้
เท่าไหร่พี่เหรียญนี้
<laughs> อยากได้อะไรอ่ะ
ขายหลักพันเอง
ให้วางไว้เก็บไว้
หลักพันจริง
ก็วางไว้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ถ้าเช่าข้างบนน่ะอันนี้แถมให้ใจดีป่ะ
เช่าข้างบนได้อันนี้ด้วยอันนี้ต้องเช่าแล้วอยากได้องค์นี้ต้องซื้อข้างบนแล้วพี่พูดเองนะ
ใช่ ใจดีป่ะ
ถ้าเช่าข้างบนแถมข้างล่างนะ
ใช่ครับ
หมาอยากได้มาดีเลยปลาสบฝังหลักพันผมลุยต่อเลยนะพี่
ไม่ข้างล่างไม่ดูแล้วใช่ไหม
พอแล้วฮะแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วข่าวสุดเลยฮะมหาเสน่ห์5
เอาพอแล้วนะอ่ะ
องค์เมื่อกี้1,500,000
ครับ
ผมน่าจะปล่อยได้องค์หนึ่งประมาณ 200,000 บวกลบบางองค์ก็แสนกว่าบาทเพราะว่าพระมันจะมีผสมกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างชุดเนี่ย1,500,000เนี่ยซื้อไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าซื้อได้เนี่ย ล้านหนึ่งซื้อได้
ก็ไม่ได้อยากจะขายล้านห้าหรอก
อ๋อคือเปิดมาแกล้งน้อง
ใช่นิดนึง
แกล้งนี้ไม่ดีนะ
ก็เผื่อมันหลงไง
น้องตกใจ โอ้โหพี่
เผื่อมันหลงอะ
โอ้แล้ว ไม่น่าเรียกมากินก่อนเลยมาซะนี่เนี่ยถ้าผมซื้อพี่ได้นะอ่ะอย่างเงี้ยผมซื้อผมให้ล้านหนึ่งส่วนสององค์เนี่ยพี่ตีองค์ละ200,000ใช่ไหม
ครับ
ผมขอต่อองค์ละ10,000ได้ไหมเป็น190,000 ส่วนอันเนี้ย150,000เนี่ยผมซื้อไม่ได้ผมซื้อให้100,000 หมดเนี่ยมันก็จะเป็น1,380,000
ครับ ครับ
1,480,000 บาท
ตกเลขเปล่าวะ
ก็ไม่ได้ตกนะก็1 ล้าน
อ๋อถูกแล้วอ๋อถูกแล้ว
โอเคไหมฮะ
ไม่โอเค
บางองค์ขายได้200,000บวกลบ
ครับผมครับ
บางองค์ขายได้แสนกว่าบาทมันถัวเฉลี่ยกันเพราะพระมันมีร่อนมีอะไรด้วยเมื่อกี้พี่ก็เห็นแล้วแต่เมื่อกี้พี่ก็ไม่อยากให้ผมพูดเยอะยิ่งพูดมันก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีต่อกัน
น็อกเลย
1,480,000 บาท
ไม่ขายครับ
อุ้ย
ส่วนนี้เองถ้า155ก็จบ เอาให้กูรู้ให้กูได้แบบชนะนิดนึง
ชนะไปแล้วพี่ฟ้าชนะผมแต่ผมกลับไปปวกเปียกเลย
เออ ต่ออีกทีนึง
1,490,000
23 24%
โหพี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว
หนึ่งอะไรนะ
1,490,000 บาท
โอเค
โหขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับขอบคุณครับ
วันนี้เนี่ยผมมาหาพี่ฟ้าแล้วเนี่ยมีอยากให้พี่ฟ้าแบบลองแนะนำร้านอะไร
โฮชิจริงๆเปิดมา7 ปีละ
ครับ
เปิดมาได้7 ปีแล้วก็เกิดจากความตั้งใจของกลุ่มเพื่อน
อืม
ที่เราอยากจะทำร้านอาหารญี่ปุ่นดีๆให้เมืองไทยนะเมื่อก่อนเนี่ยเราร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็จะนึกถึงไม่กี่แบรนด์เนาะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็จะได้กินปลาแซลมอนที่มันแบบชิ้นบางๆเล็กๆอะไร
อืม
ใช่ไหมด้วยความที่ชอบร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยก็ชอบอาหารญี่ปุ่นด้วยก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำกับเพื่อนๆแล้วก็ ก้าวมาถึง 7-8 ปีละตอนนี้ก็ฝากร้านโฮชิละกัน
โห ครับ
ให้ทุกๆคนแฟนเพจ
แล้ว วันนี้มีอะไรมาแจก
อยากได้อะไรอ่ะ
ขอได้เหรอพี่ มีคนดูเนี่ยดูคลิปเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพี่เอาคูปอง 50,000 บาทให้เรา เอาไปแจก ใบละ100ก็เอาไปใช้จะได้ใช้กันทั่วถึงทุกคนครับ
ครับ ก็สามารถใช้ได้7สาขาเลย
ใช่ใช่ใช่
อาจจะไปแจกในช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมด้วยแต่ในวันนี้เนี่ยใครดูคลิปนี้นะครับก็จะมีเกมให้เล่นแล้วกันซึ่งอยากจะให้แบบคอมเมนต์มาแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ย มานั่งทานกันเนี่ยชื่อร้านอะไรอยู่
สาขาไหน
สาขาไหนนั่นพอนะครับ
สาขาเนี้ยสาขา
ก็ใครตอบถูกคอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวจะสุ่มแจกนะครับบอกก่อนนะฮะหนึ่งเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับระวังโจรด้วยนะตอนนี้โจรเยอะมากนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ทางเราจะจัดส่งให้ฟรีนะครับก็1ท่าน 2 คูปองก็มูลค่า200 บาทนะฮะ
เงื่อนไขก็อยู่ในคูปอง
ผมจะแจกทั้งหมด100ท่านนะครับซึ่ง100ท่านเนี่ยก็จะมีมูลค่าคือ 20,000 บาทนะครับเพราะ1ท่านจะได้2ใบ
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากเล่นเกมมานะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาเจอผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านครับที่วันนี้เมตตาทั้งเรื่องพระเครื่องแล้วก็ยังเมตตาเรื่อง ส่วนลดนะฮะให้กับ FC นะครับที่ติดตามผมด้วยวันนี้ EP 1แล้วมีอีก6
ครับ
EP
เขาว่างเมื่อไหร่ก็มา
ไปสาขาอื่นนะ
ได้เลย
เอาทีมงานไปกินนะ
ใช่สบายมาก
แล้วมาปุ๊บแล้วก็แจกของ FC นะ
ครั้งหน้าหวังว่าจะมีทีมงานเยอะกว่านี้
วันนี้น่าจะได้เรื่องราวดีๆไปไม่มากก็น้อยเพราะว่าจริงๆร้านอาหารเนี่ยอย่างที่บอกว่าปัจจุบันร้านอาหารญี่ปุ่นมีเยอะมาก
ใช่
ก็ลองดูว่าชอบแบบไหนก็ลองทานดูถ้าใครยังไม่มีร้านอาหารในใจก็ลองดูที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเราจะไม่บังคับลูกค้าผมแจกอันนี้100ท่าน
โอเค อืม
100ท่านก็เราไม่บังคับพอได้คูปองก็ต้องมาอยู่ดีสุดท้ายเลยนะวันนี้มาหาพี่ฟ้าเนี่ยก็ได้ครบเลยผมเองได้เช่าพระได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับคนดูที่รับชมอยู่เนี่ยก็ได้ส่วนลดด้วยในวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะแล้วก็พี่ฟ้าสาธรเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ฟ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ